โหเมนูอร่อยๆและทานแล้วก็ยังรู้สึกว่าอ่อนไหวอ่อนเยาว์นะฮะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนรุ่นใหม่เลยครับเอาละครับวันนี้เราเปิดเมนูแรกด้วยอาหารสไตล์เม็กซิกันนะครับก็คือบูริโต้ครับแต่เราจะทำให้เป็นบูริโต้ที่สามารถทานเช้าๆได้ด้วยครับเมนูนี้มีชื่อว่า Breakfast บี แอล ที Burrito นะครับเอาละครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอาของแห้งทั้งหมดเนี่ยมาผสมกันก่อน ในชามผสมใบแรกนะครับผมใส่เมล็ดเฟลกป่นลงไป ตามด้วยงาขาวป่น อัลมอนด์ป่นครับแป้งข้าวกล้องผงฟู แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันครับ ในชามผสมอีกใบหนึ่งนะครับเราก็จะนำของเหลวทุกอย่างนะฮะกะทิ น้ำส้มสายชูหมักแอปเปิ้ล น้ำมัน น้ำผึ้ง และก็น้ำอุ่นเล็กน้อย ผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำส่วนประกอบของเหลวค่อยๆใส่ลงไปในของแห้งครับแล้วก็คนให้เข้ากัน อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบนะครับที่เราจะมาใช้ทำตัวแผ่นแป้ง ซึ่งแป้งตัวนี้ก็เป็นแป้งที่ปราศจากกลูเตนนะครับดังนั้นคนที่แพ้ข้าวสาลีก็สามารถทานได้ครับในขั้นตอนต่อมานะครับเราจะเปิดเตาอบไว้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาเซลเซียสนะครับแล้วผมก็จะใช้แผ่นซิลิโคนนะครับลักษณะนี้ นำตัวแป้งลงไปครับ เราจะปาดให้เป็นแผ่นบางๆนะครับ พยายามปาดให้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับหลังจากนั้นเราจะนำไปอบนะครับโดยการนำเข้าเตาอบแล้วก็ลดไฟเตาอบลงมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศาอบเป็นเวลาสิบห้านาทีแล้วก็พักให้เย็นสนิทดีครับเราก็จะได้ตัวแรปที่จะเอามาห่อเจ้า บี แอล ที Burrito ของเราครับ หลังจากที่เราอบเสร็จแล้วนะครับเราจะต้องพักให้เย็นดีก่อนที่เราจะนำออกจากแผ่นซิลิโคนของเรานะครับตอนนี้เดี๋ยวพลเอาทิ้งไว้ด้านหลังก่อนนะฮะ เรามาทำตัวไส้กันดีกว่าครับไส้อย่างที่เราบอกนะครับจะต้องประกอบไปด้วยบีทรูทนะครับอันนี้เป็นบีทรูทที่ ยังดิบอยู่นะครับแล้วเราก็ฝนเนี่ยให้เป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็จะมีแครอทนะครับเช่นเดียวกันฝนให้เป็นเส้นๆครับตัวนี้จะเป็นเมล็ดบัควีตครับกระเทียมครับผมกระเทียมไม่เยอะมากนะครับหัวหอมสับครับ ที่เหลือก็คือขั้นตอนของการปรุงรสครับพริกไทยป่นเล็กน้อยอันนี้เป็น Italian seasoning นะครับสมุนไพรแบบอิตาเลียนฮะก็จะประกอบไปด้วยหลายๆอย่างผสมกันพริกป่นครับเช่นกันเล็กน้อยก็พอครับ แล้วก็เกลือฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับผมใช้ไข่ไก่นะฮะเราตอกลงในชามผสมก่อนแล้วก็ตีให้ แหลกดีครับใส่ลงไปครับ ประมาณครึ่งฟองก็พอแล้วครับหลังจากนั้นเราก็เคล้าทุกอย่างให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาปั้นให้เขาเป็นลักษณะแท่งๆนะครับ เพื่อสุขลักษณะที่ดีนะครับผมขอใช้ถุงมือนิดนึงแล้วกันฮะ จะต้องบอกว่าถุงมืออันนี้เป็นถุงมืออเนกประสงค์นะครับที่สำคัญนะฮะแต่ละอันเนี่ยเราจะใช้มือขวาหรือมือซ้ายก็ได้ทั้งนั้นเลยครับเพราะว่าขนาดของเขาเป็นขนาด free size นะครับเสร็จแล้วนะครับ ผมจะแบ่งส่วนประกอบนะฮะออกมาเป็นสักประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็จะพยายามปั้นฮะ ปั้นให้เป็นแท่งยาวๆเหมือนไส้กรอกนะครับ ใส่น้ำมันลงในกระทะไม่ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะนำเจ้าตัวแท่งบีทรูทของเราเนี่ยครับมาจี่ให้สุกดีนะครับถึงข้างในเลยฮะดังนั้นเราไม่ต้องใช้ความร้อนที่สูงมากนะครับ นอกจากตัวของไส้บีทรูทแล้วนะครับเรายังมีส่วนประกอบของตัวซอสนะครับซึ่งจะเป็นแคชชูชีสหรือชีสเม็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นเองครับในการผสมนะครับง่ายๆเลยพลไม่ต้องใช้เครื่องปั่นน้ำใหญ่ๆหรืออะไรนะฮะเราจะใช้ handheld blender ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดมีติดครัวไว้คุณคุณก็สามารถจะพวกบดสับก็ได้ทำน้ำสลัดก็ได้นะครับแต่วันนี้เราจะใช้หัวตีอันนี้ครับเป็นหัวตีที่เหมือนเครื่องปั่นน้ำนะครับ แล้วเราก็แค่ถอดตัวด้านบนของเขาเนี่ยฮะ ประกอบลงไปครับ เรียบร้อยแล้วครับ ที่เหลือก็ใส่ส่วนประกอบทั้งหมดนะฮะลงใน ถ้วยผสมครับมิโซะแล้วก็ตัวครีมงาบดครับ แล้วก็น้ำเล็กน้อยครับปั่นทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ แป๊บเดียวเรียบร้อยแล้ว เท่านี้ฮะเราก็จะได้ตัว ชีสเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับรสเข้มข้นมันๆแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยครับตอนนี้นะฮะ Breakfast บี แอล ที บูรีโต้ ของพลพร้อมที่จะประกอบแล้วครับมาทำกันเลยดีกว่าครับแป้งแผ่นแรปของพลตอนนี้เย็นลงแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพลิกอีกด้านหนึ่งนะฮะเราจะใช้เสื่อที่ใช้ม้วนซูชิ ในการช่วยม้วนนะครับให้แน่นๆผักสลัดสวยๆครับผม เดี๋ยวที่พลบอกนะครับว่าเราสามารถเสิร์ฟกับชีสเม็ดมะม่วงหิมพานต์เพิ่มได้นะครับเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คืออาหารเช้าอร่อยๆนะครับดีต่อสุขภาพแถมจะทำให้คุณคุณดูอ่อนเยาว์อยู่ตลอดเวลากับ Breakfast บี แอล ที Burritos ครับ